สวัสดีค่ะ เล่นหุ้นไทยในต่างแดน วันนี้เรามีหุ้น IPO ที่เตรียมเทรดในปี 2565 มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือหุ้น TLI เป็นหุ้นของบริษัทไทยประกันชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกและรู้จักเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้นั้น ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้นะคะ ยังไงก็รบกวนช่วยกด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ดำเนินธุรกิจประกันชีวิตแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นของคนไทยและก่อตั้งโดยคนไทยค่ะ ภายใต้แบรนด์ไทยประกันชีวิต มีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรเลยค่ะ ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ประเภทบุคคล แล้วก็ประเภทกลุ่มค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจการเงินนะคะ ในหมวดประกันภัยและประกันชีวิตค่ะ เรามาดูข้อมูลกันต่อเลยนะคะ บริษัทไทยประกันชีวิตมีการให้บริการเกี่ยวกับสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ มีไทยประกันชีวิต iService ไทยประกันชีวิต Care Center ไทยประกันชีวิต Hotline ไทยประกันชีวิต Medicare ไทยประกันชีวิต Easy Pay ไทยประกันชีวิต Hot Claim ไทยประกันชีวิตประกันกลุ่ม บริการสำหรับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลคู่สัญญา แล้วก็ไทยประกันชีวิต Medical Second Opinion ค่ะ ซึ่งถือว่าครอบคลุมและหลากหลายเกี่ยวกับการประกันชีวิตเลยค่ะ มาดูข้อมูลในส่วนต่อไปนะคะ ก็คือผลการดำเนินงานนะคะ ในปี 2563 เนี่ย มีเบี้ยประกันภัยรวมทั้งสิ้น 91,269 ล้านบาท ซึ่งลดลงจากปี 2562 จำนวน 770 ล้านบาทค่ะ หรือคิดเป็นร้อยละ 1 สำหรับกรมธรรม์ที่มีผลบังคับปี 2563 มีจำนวน 4,466,127 ราย โดยในจำนวนดังกล่าวเป็นกรมธรรม์ใหม่จำนวน 403,217 รายค่ะ รายได้จากการลงทุนสุทธิจำนวน 15,749 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 597 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 4 ในปี 2563 บริษัทได้กำไรจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ 67 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 701 ล้านบาท และกำไรจากการปรับมูลค่าหลักทรัพย์ 307 ล้านบาทค่ะ เราก็มาดูเกี่ยวกับงบการเงินนะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็จะแสดงสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะเปรียบเทียบระหว่างช่วงสิ้นปี 63 กับช่วง 30 กันยายน 2564 ค่ะ ซึ่งในปี 63 นะคะ ก็มีสินทรัพย์รวม 494,045,202 บาทค่ะ ส่วนสิ้นเดือนกันยาปี 64 นะคะ ก็จะมีสินทรัพย์รวม 517,568,000 8,503 บาทค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 2563 นะคะ 23,523,301 บาทค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของหนี้สินนะคะ ช่วงสิ้นปี 63 เนี่ยก็จะมีหนี้สินทั้งหมดนะคะ 416,259,755 บาทค่ะ ส่วนสิ้นเดือนกันยา 64 นะคะ รวมหนี้สินแล้วเท่ากับ 433,674,337 ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 63 17,414,582 ค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของผู้ถือหุ้นกันนะคะ ช่วงสิ้นปี 63 เนี่ยก็จะมี 77,785,447 ค่ะ ส่วนสิ้นเดือนกันยา 64 นะคะ ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยประมาณ 83,894,166 ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 63 6,108,719 ค่ะ บริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ มีแผนที่จะเสนอขายหุ้น IPO จำนวนไม่เกิน 2,384,318,900 หุ้นค่ะ คิดเป็นไม่เกิน 20.6% ของหุ้นทั้งหมดหลัง IPO นะคะ ซึ่งประกอบด้วย 1. หุ้นสามัญเพิ่มทุนที่เสนอขายโดยบริษัทไม่เกิน 1,000 ล้านหุ้นค่ะ 2. หุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยผู้ถือหุ้นเดิม ก็คือบริษัท VC สมบัติจำกัดนะคะ ไม่เกิน 1,218,815,600 หุ้นค่ะ 3. ค่ะ หุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยผู้ถือหุ้นเดิมก็คือบริษัทเฮอร์ซิงวงเล็บ HK Limited นะคะ ไม่เกิน 165,503,300 หุ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะอาจจะพิจารณาจัดสรรหุ้นส่วนเกินจำนวนไม่เกิน 322,547,900 หุ้นค่ะ คิดเป็นไม่เกิน 13.50% ของจำนวนหุ้นที่เสนอขายทั้งหมดค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็จะรวมรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็มีจำนวนเงินเอาประกันภัยนะคะ เบี้ยประกันภัยรับรวม เงินสำรองประกันภัย แล้วก็สินทรัพย์ค่ะ จะแยกมาเป็นเงินจ่ายตามกรมธรรม์ประกันภัย แล้วก็มีสินทรัพย์การลงทุนของปี 2563 นะคะ ซึ่งก็มีรายละเอียดตามนี้เลย ใครอยากแบบอ่านแบบละเอียดก็สามารถกด stop วิดีโอนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับหุ้น IPO ตัวนี้ TLI ของบริษัทไทยประกันชีวิต ซึ่งใครอยากจะลงทุนในหุ้นตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารว่าหุ้นตัวนี้จะมีราคา IPO เท่าไหร่ แล้วก็จะเข้าเทรดวันไหน ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีข้อมูลส่วนนี้ออกมานะคะ ในวันที่ทำคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ยังไงถ้ามีข้อมูลอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตหุ้นก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน รอติดตามกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ